คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ
เอาละค่ะ ตอนนี้ ค่ะ
คิวทองมากเพราะว่าตระเวนแข่งไปทั่วราชอาณาจักร
วันนี้ก็มาพร้อมกับเหรียญอันนี้
อ่า
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่โจ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อโจครับพงศธรโยธีพิทักษ์
ค่ะ
ครับผม
ครับผมอายุ 40
ปัจจุบัน
บอกอายุอีก
จะบอกทำไม อายุ40อ่ะ40 40 40แข่งกีฬาเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยพี่
เรียกว่าเป็นงานอดิเรกมากกว่า
ไม่เหลกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ใช่มันเป็นงานอดิเรกคือเมื่อก่อนงานอดิเรกคือกินเหล้าไง
อ๋อ
ๆอ๋อ โอเคโอเค
งานอดิเรกคือกินเหล้า
อ่ะจากคน ถือว่าเป็นเพย์บอยคนหนึ่งไหมเที่ยวกินเหล้าอย่างนี้ไหม
ต้องเรียกว่าเพย์บอย party boy
อ่า
เมาทุกวัน
เมาทุกวัน
อ่า
หลับในรถ
ครับ
หลับในรถ
จอดรถหน้าบ้านตัวเองเพราะลงไม่ไหว
อ่า
โอ้
พระมาปลุก
โยม
เออ
ลุกขึ้นมาใส่บาตรอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่โยม
เออ
โยมวันนี้จะใส่เพราะคุณย่าจะใส่บาตรทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จอดรถดับเครื่องเปิดกระจกนอน
ภาพมันต่างกันมากนะ คือเขาก็ใส่บาตรไปไอ้นี่ก็พับอยู่
พับอยู่
อืม
โยมเดี๋ยวอาตมา กดกระดิ่งนะ
แล้วกด
ครับ
<laughs>
โอ้เมื่อก่อนนี้แบบ คนที่บ้านว่าก็เถียง
อืม
อืม
ก็บอกว่า คือความสุขของคน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อ๋อคือ
อืม
อ่า
ที่บ้านก็ให้เหตุผลเขาว่าที่บ้านอาจจะมีความสุขกับการทำบุญใส่บาตรตื่นเช้าทำ
แต่ของเรากิน
เออ
กิจวัตรปกติเรา
เหล้า
ใช่
มีความสุขกับการกินเหล้า
ปาร์ตี้
ออกไปหาเพื่อนตอนกลางคืนกินเหล้า ดูสาว
อ่
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ฟังเพลง
า
อ๋อ
ดีดาเมากลับบ้าน
พูดง่ายๆคือเป็นผู้ชายล้านลาคนหนึ่ง
มากอะ
มาก
มากมาก
I want your body, everybody wants your body, so let's jack. Let's jack. I want your body, everybody wants your body, so let's jack. Come on, let's jack. Jack, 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 jack.
อะไรมันเป็นจุดพลิกผันพี่
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนจุดแรกต้องบอกว่าคุณแม่เสีย
ครับ
ค่ะ
เออ ต้องคุณย่าเสียต้นปี
ครับ
ค่ะ
คุณแม่เสียปลายปี
ครับ
ค่ะ
ในปีเดียวกัน
ฮะในปีเดียวกัน
ใช่บวชสองรอบอะปีเดียวกัน
ครับ
ก็ คือไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น
ครับ
แล้วก็ อีกปีต่อมาธุรกิจที่ลงทุนกับเพื่อนโดนโกง
แล้วอืมหนัก
อืม
นะฮะเป็นหนี้อยู่กับประมาณ3 ล้านมั้ง
โอ้โห
โอ้ ครับ
ตอนนั้นอายุ30นิด
ครับ
ๆแล้วก็ ไม่รู้ทำยังไงมืดแปดด้านเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่เด็กอ่ะ เราอยากได้อะไรเราใช้นิ้ว ชี้เอา
อืมชี้ชี้
อ๋อ
เอานี้เอานี้เอานี้
อืม
คือเป็นคน พูดง่ายๆคือไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้ถึงกับรวยมากแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ ไม่ได้เดือดร้อน ใช่ไม่ได้เดือดร้อน
ฉันอยากได้อะไรฉันก็ได้
ใช่อยากได้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผู้ชายนะหุ่นยนต์
อ่าครับ
อืม
ของเล่น
ครับ
ค่ะ
รถวิวบังคับนี่ไม่เคยเห็นไม่รู้จักแพงพ่อไม่ซื้อให้เกาะตู้ร้องไห้แทบตายพ่อไม่ซื้อให้แต่แม่จะซื้อให้
อืม อ๋อแต่ก็ยังได้อยู่ดี
แม่ตามใจ
แต่ก็ยัง
แม่
ก็ยัง
ได้อยู่ดี
ตามใจ
ได้อยู่ดีอ่ะ
คือถ้าพ่อแม่ไม่ได้ก๊อกสุดท้ายคือคุณย่า
อ๋อ
อืมมันต้องได้สักทางแหละ
ใช่ก็
พูดง่ายๆคือเป็นคน มีครอบครัวเป็น backup ที่ดี
อืมถ้า
มาตั้งแต่เด็ก
บางทีถ้าไม่ได้ก็จะมีแบบ คุณลุงมาตั้งเงื่อนไขว่าเอ้ยสอบให้ได้1 ใน 10ของห้องนะ
อืม
อืม
ก็จะได้ก็บางทีสอบได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันไป
ก็อืม ใช่
อืม
ไม่ได้ถึงกับ spoil มากไหมคะไม่
แต่ส่วนใหญ่ลุง ไม่ก็ spoil ไหม ผมว่าคนเยอะนะ
อืมอืม
ก็พอสมควรนะ
เยอะนะแล้วก็พอสมควรนะ
เพราะว่าได้อะไรก็ต้องได้
ใช่ชี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อ่ะ
อื
ด้วยสภาวะใช่ไหม
ม
ใช
ด้วยสภาวะของครอบครัวเป็นอย่างนั้น
่
อ่ะ
ใช่
พอคุณแม่เสียคุณย่าเสีย
อืม
อะไรทำให้คิดได้
ธุรกิจอีก
ธุรกิจล้ม
อืม
โดนโกง
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหน
เฟล เฟลมาก
เร็วมากเพราะว่านึกอะไรไม่ออกไม่เคย
กินเหล้า
ไม่เคยเจอตอนนั้น กินก็ไม่ได้สิไม่มีตังค์
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โดนฟ้อง
ฮะ โอ้โห
โอ
โด้นฟ้องโดนแบบ โดนฟ้องขึ้นศาลรายเดือนน่ะ
ฮะโอ้โห
อื ม
อืมขึ้นศาลรายเดือนซึ่ง สุดอะตอนนั้นสุดแบบเข้าคอนเซ็ปต์ยังไงสุดเลย
อ่า สุดมาก
คือจากตรงอย่างนี้ลงอย่างนี้เลย
สุด ใช่ก็คือชีวิตถ้าเทียบ1 ถึง 10เนี่ย
ครับ
เราไม่เก้าก็10อะช่วงที่เรา
อ่า
อืมอือหือ
มีอะ
อืม
ช่วงที่เราไม่มีคือ แม่งติดลบ
อือหือ
หล่นหล่นกราฟลงไปเลย
คือหล่นลงมาเลย
ใช่แล้วทิ้งลงมาเลยอ่ะเหมือนโดนทิ้งมาจากตึกฟึบลงมา
ฟึบหักพลั่วลงมา
แล้วไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกพ่อไม่กล้าบอกคนที่บ้าน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอาย
ไม่ได้กลัวเขาเป็นห่วง
ไม่กลัวเป็นห่วงกลัวอย่างเดียวกลัวอายอาย
อาย
อ๋อ
ไม่บอกเพื่อนไม่บอกใครทั้งนั้นอยู่ที่บ้านอยู่ที่แบบจากอยู่คอนโด
ครับ
อยู่กับแฟนอยู่คอนโดไปเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดต้องปล่อยให้ผู้หญิงเช่า
อืม อืม
แล้วเอาเงินตรงนั้นอ่ะมาใช้ในส่วนระดับหนึ่ง
อืม
ก็มาผ่อนคอนโดผมต่อไป
อืม
ค่ะ
อยู่ คอนโดแพงหน่อยก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องอยู่อพาร์ตเมนต์
อืม
อืมถูกลงมาหน่อย
ห้องแบบ ห้องใหญ่กว่านี้ห้องเล็กกว่านี้ห้องเล็กกว่าแล้วก็มีฟิตเนสเนี่ย
โอ
อืมอืมอื้ม
อยู่กันสองคน
อืม
ค่ะ
ซึ่ง ธุรกิจล้มเสร็จปุ๊บอันนั้นจะไม่หนักเท่าไหร่ก็ยังพอทนได้เพราะว่าก็ยังมีงานทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งตกงานอีก
ฮะ
ตกงานอีก
โห
ใช่
คือมันเป็นทฤษฎีลูกโซ่ครับคุณผู้ชมผมว่าคุณผู้ชมที่อายุเกินกว่า30หลายๆคนจะเคยผ่านช่วงเวลาอย่างเงี้ยอย่างน้อยหนึ่งรอบ เพราะมันจะล้มมาเป็นโดมิโนเลยมันจะพลืดเดียวมาหมดเลย
ใช่ วันนึงตกงานอีกตกงานปุ๊บ ก็ไม่รู้ทำอะไร
ครับ
ก็งงอยู่อีกเพราะว่า หนี้ที่ขึ้นศาลก็โดนฟ้อง
ครับ
ต้องเคลียร์ให้เสร็จภายในกี่ปีกี่ปีกี่งวดก็ว่ากันไป
เขา ก็จะมีเงื่อนไขว่าต้องผ่อนชำระงวดละเท่าไหร่
ใช่ ของทางแบงค์ใช่เพราะเราเป็นหนี้อยู่หลายแบงค์มากตอนนั้นน่ะ
อ่าครับ
เสร็จแล้วก็ ตกงาน
ครับ
ก็ไม่รู้ทำยังไง คือ ผมก็มีคุณแม่ก็ต้องเรียกว่า พี่คนหนึ่งซึ่งนับถือเหมือนแม่
อืม
ค่ะ
คุณชื่อคุณสุริยภาบุญนาค
ครับ
เป็น Vice President อยู่ที่นกแอร์
อ๋อครับ
ค่ะ
นับถือเหมือนคุณแม่ก็ทีนี้ก็ให้หนังสือธรรมะมา บอกให้ไปสวดมนต์ไปอ่านหนังสือธรรมะซะจะได้แบบไม่ฟุ้งซ่าน
อืมจิตใจเรามันฟุ้งซ่านเกินไปแล้วแหละเพราะว่าเจออะไรมาเยอะ
ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้สนใจอะไรเลย
ไม่เคย
ไม่เคยแตะเลย
ทำ ทำอย่างเดียวคือบริจาคเลือดบริจาคมา50 กว่าครั้งแล้วอะ
ครับ เฮ้ย50กว่าครั้งนั่นหมายความว่าทุกปีพี่จะบริจาคน้อยสองครั้งเฉลี่ยนะ
ใช่
ถูกป่ะ
สองครั้ง
เพราะว่ามันจะบริจาคได้ทุกๆ3 เดือน
ใช่
ค่ะ
นั่นคือปีหนึ่งคุณจะบริจาคได้แม็กซ์สุดไม่เกินสี่ครั้ง
แต่ผมบริจาคเกล็ดเลือดไง
โอ้โหหนักเลย
อ๋อ
ผมบริจาคเกล็ดเลือดซึ่งมันบริจาคได้ทุกเดือนแต่ว่าต้องเฉพาะคนที่มีเกล็ดเลือดสูงเท่านั้นเอง
หนักเลย เออ ก็
อืม
อย่างผมบริจาคได้เพราะผมเป็นพวก โอเป็นโอกลุ่มที่ไม่ค่อยมีในประเทศครับ
กลุ่มพิเศษ กลุ่มพิเศษ
เราต้องบริจาคเยอะหน่อย
ใช่เราให้ได้เราก็บริจาคเกล็ดเลือดบ้างบริจาคเม็ดเลือดแดง
โอ้โห
อืม
เจาะเป็นบางประเภทไปเลย
นี่โหดมากเลยเนี่ย
ใช่ก็ให้ได้ให้อย่างนี้ก็แบบ คือคุณลุงเป็นคนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กพาไปสภากาชาดไปดูเขาบริจาคก็นั่งเลือดไปมีเอามันไม่น่ากลัวอะไร
อืม
แล้วก็รู้อยู่แค่นั้นทำบุญก็ทำบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้มาศึกษาสวดมนต์อะไรไม่อะไร
คือใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่
ก็ปกตินะเรื่อยๆ
ไม่ ปกติอะเรื่อย
ปาร์ตี้กับเพื่อน
ใช่
ดูสาว
ๆบังเอิญว่าเจออุบัติเหตุชีวิตเข้ามา
ก็จุกแบบนั้น หน้าที่เราก็คือถูบ้าน
อืม
รีดผ้าซักผ้าล้างจาน ตอนเย็นๆสัก4 โมง 5 โมงก็หุงข้าว
คือกลายเป็นพ่อบ้านไปเลยแหละโดยปริยาย
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็เช้าก็ เขาก็ไปทำงานเราก็ตื่นคือพยายามนอนให้เยอะที่สุด
อืม
แล้วก็ขยับตัวให้น้อยที่สุด มันจะได้ไม่หิวไง
โอ้โห
จริงๆนะ
ชีวิตแบบ ดูโหดร้ายมากเลยอะ
เออพอเขาออกจากห้องปุ๊บเหลือเราอยู่ห้องคนเดียวก็ปิดแอร์
อืม
ปิดพัดลมเปิดหน้าต่าง
อืม คือประหยัด
อืม ประหยัดด้วย
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
ใช่ ใช่ใช่ถ้าแสงไม่พอเปิดไฟ
รู้สึกแย่กับตัวเองไหม
ตอนนั้นงงต้องบอกว่าตอนนั้นงงแบบ เฮ้ยชีวิตแม่งเป็นอย่างนี้เหรอวะ
มันมึนนะ
คือจากคน
ใช่
ผู้ให้มีพร้อม อยู่ๆวันหนึ่ง
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยหมดทุกอย่างหายหมด
เคยฆ่าตัวตายไหม
ไม่เคยคิด
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าเสียดายตังค์พ่อแม่นะ
เออ
อืมที่เขาเลี้ยงเรามาจนป่านนี้
เขา เขาจ่ายนู่นนี่นั่นมาแล้ว เราก็รับปากแม่ไว้คือรับปากต้องบอกว่าพูดกับโลงที่แม่นอนอยู่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืม อืม
เราจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
จะไม่ทำให้แม่เสียใจ
อืม
ล้มได้มันก็ต้องลุกได้ตอนนั้นยังไม่ล้มไงมันแค่แบบกุกกักกักกุกกักแต่พอมันล้มปุ๊บเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายไม่เคยคิด
อืม
เพราะว่า มันจะยิ่งบาปเข้าไปอีก
เพราะหลายคนถ้าเขาโดนหนัก พอๆพี่โจเนี่ยหลายคนมีนะบางแวบ ไปดีกว่าเว้ยไม่เอาแล้ว
อืม
อาจจะด้วยเพราะมีคนข้างๆอยู่ด้วยหรือเปล่าให้กำลังใจ
Tonight, you and me tonight, you and me tonight, you and me tonight.